ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอฟ เอ คัพรอบ สี่ แมนยูไนเต็ดพบกับมิดเดิลสโบ เกมนี้เรทราคาเปิดออกมาที่แมนยูต่อลูกครึ่ง แนะนำต่อแมนยูดีกว่าครับ ลังนิดมีเวลาจูนทีมมากขึ้นขนาดนี้ ปีศาจแดงน่าจะกลับมาเทพกว่าเดิมแน่ๆ แม้ว่าแฮนดิแคปที่เปิดออกมาจะแพงพอสมควร แต่เกมนี้แมนยูได้เปิดรังรับทีมรองบ่อนอย่างมิดเดิลสโบถ้ายังยิงขาดสองประตูไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าไงล่ะครับ ฟันธงต่อแมนยูที่ราคาลูกครึ่ง บุนเดสลีกาแฮท่าพบกับโบคุม เกมนี้ราคาเปิดมาที่แฮท่าต่อปอปอ แนะนำลองโบคุมดีกว่าครับ ฟอร์ม ห้า เกมลีกล่าสุดของทั้งคู่ ฟอร์มเท่ากันเลยครับ อยู่ที่ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ท่าทางจะหาผู้ชนะยากแล้วล่ะครับวันนี้ เพราะสูสีกันสุดๆ แม้ว่าแฮท่าเองจะได้เปรียบเรื่องการลงเล่นในรัง แต่กับฟอร์มในชั่วโมงนี้ของทั้งสองทีม การแบ่งแต้มถือว่าเป็นทางออกที่ยุติธรรมที่สุดแล้วครับ ฟันธงลองโบคุมที่ราคาปอปอ ลาลิก้าสเปน เคตาเฟ่พบกับเลบันเต้ ราคาเปิดออกมาเคตาเฟ่ต่อครึ่งลูก ถึงแม้เจ้าถิ่นเคตาเฟ่จะเก็บชัยชนะมาได้เพียงหนเดียวเท่านั้นจากสามนัดหลังสุดในลีก ทว่าวันนี้เป็นโอกาสดีจริงๆ ที่พวกเขาจะกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้ง เพราะผู้มาเยือนเป็นทีมที่แล้งล้างอันดับบ๊วยของตารางคะแนนอยู่ในขณะนี้ อย่างเลบันเต้ โดยพวกเขาแพ้มาถึง สี่ นัดจาก ห้า เกมหลังสุดในลีก และเสียไปถึง สิบห้า ประตู วันนี้เลยแนะนำเชียร์เจ้าถิ่นอย่างเคตาเฟ่ดีกว่าครับ ดูแล้วน่าจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาเก็บชัยชนะได้ เพราะทีมเยือนอย่างเลบันเต้เอง ผลงานฤดูกาลนี้ย่ำแย่จริงๆ ฟันธงต่อเคตาเฟ่ที่ราคาครึ่งลูก ลีกเอิง มักเซพบกับอองเช่ ราคาเปิดออกมาที่มักเซต่อหนึ่งลูก ถึงแม้จะเพิ่งแพ้มาในเกมนัดล่าสุดสำหรับเจ้าถิ่นมักเซ ทว่านั่นเป็นการบุกไปแพ้ให้กับทีมแกร่งอย่างลียง ซึ่งเป็นอะไรที่พอเข้าใจได้อยู่แล้ว แถมนี่ยังเป็นการแพ้นัดแรกในรอบหกนัดหลังสุดของพวกเขาอีกด้วย ผิดกับทางฝั่งอองเช่ ที่เกมนัดล่าสุดพลาดท่าแพ้คาลังตัวเองให้กับแซงเอเตียน ทีมบ๊วยของตารางคะแนนมาศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเทียบฟอร์มกันแล้วเนี่ย ต้องบอกเลยว่าทางเจ้าถิ่นมักเซดูดีกว่าเยอะ ยิ่งวันนี้ได้ลงเล่นในรังตัวเองอีก เชื่อว่าน่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยาก อยู่ที่ว่าจะยิงได้กี่ประตูเท่านั้น ฟันธงต่อมักเซที่ราคาหนึ่งลูก แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ เบอร์มิงแฮมพบกับเชฟยูไนเต็ด เกมนี้เรทราคาเปิดมาเชฟยูต่อปอปอ แนะนำลองเบอร์มิงแฮมดีกว่าครับ พวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครในลีกมาสามนัดติดต่อกันแล้ว น่าจะมีดีพอในการสู้กับดาบคู่อย่างแน่นอน แม้ว่าทางเชฟยูจะผลงานแจ่มจลัดพอตัวในเกมช่วงหลังๆ แต่กับการบุกเยือนเซนต์แอนดรูสเตเดียม คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ชัยชนะละครับ ฟันธงลองเบอร์มิงแฮมที่ราคาปอปอ